สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Xzilla Gamer TV นะครับ เราอยู่กันกับเกมมือถือ Magic Chronicle Isekai RPG นะครับ เกมแนว Idle ที่เปิดให้บริการใน store นอกนะสำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาพูดถึง tier list ของเกมนี้นะ อาจจะบอกว่าสำหรับคนที่มาลองเล่นเกมนี้นะครับ สุ่มหาตัวไหนถึงจะเก่งนะครับ แล้วก็ตัวแบบสายฟรีควรจะเล่นแบบไหนนะครับตรงนี้ก็จะมีบอกอยู่ในเกมคร่าวๆอยู่แล้วนะครับ ในส่วนของ การจัดทีมนะในแบบ ธรรมดาธรรมดานะ คนที่เป็นแบบสายฟรีอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ดูตามนี้ได้เลยนะ มันจะมีทีมสำหรับมือใหม่นะครับ ทีมสำหรับ advance ขึ้นมา แล้วก็ทีมสำหรับ เล่นไปถึงขั้นสูงๆหน่อยนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยจะมีตัวตาม tier list อื่นๆอีกด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราพาไปดู ของ tier list เลยละกันนะครับถามว่าถ้าจะรีหาตัวเก่งๆเลยเนี่ย tier SS ต้องหาตัวไหนบ้างนะครับ ตรงนี้ก็จะมีอยู่ในแกลเลอรี่บอกนะครับ เป็นพวก Legacy Hero ที่เราควรจะมีนะครับ ตัวแรกนะครับตัวนี้เลยนะครับ
太陽の光で燃え
กาบิเอลเซราฟิมนะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่เติม 14.99 เหรียญมั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะครับ เป็นแพ็คเติมครั้งแรกนะแล้วได้มา ตัวนี้ถือว่าเป็นตัว TSS นะครับ โหดมากนะครับ หนึ่งตัวแล้วนะ ตัวต่อมานะครับ
実は
ก็คือฟูมะนะครับ God Ninja
絶対的に公正率シンプル。
ตัวนี้ก็สามารถเติมเงินแล้วก็ได้มานะ ตัวนี้จะเป็น tier SS นะครับ แล้วก็เป็นตัวละครระดับ SSS ด้วยนะครับ ตัวนี้รู้สึกว่าจะมีแพ็คขายอยู่ที่ 19.99 เหรียญนะครับเดี๋ยวผมพาเข้าไปให้ดูนะ ตรงนี้คือแพ็คที่ขายกราบิเอลนะครับกาบิเอลเซราฟิมนะ ตัวนี้ก็ 14.99 เหรียญนะครับ ซื้อแล้วก็จะได้ รู้สึกว่าจะได้ตัวนี้เลยนะกาบิเอลเซราฟิมนะครับ แล้วก็ ในส่วนของ ฟูมะนะครับฟูมะจะอยู่ตรงนี้นะ รู้สึกว่าจะต้องเป็น เติมเงิน 7 วัน login นะครับ แล้วถึงจะได้นะครับ ตัวนี้เป็น God of Ninja นะครับฟูมะนั่นเองนะ เป็นตัว TSS อีกตัวหนึ่งนะครับ ต่อไปนะครับ ตัวที่เราควรจะหาจากการสุ่มกาชานะ
地道に一歩ずつ目標に向かって 進みましょ
ก็คือตัวนี้นะครับ Oster Interstellar Bard นะครับ ตัวนี้นะโหดเหมือนกัน
う。いつかあなた。
แล้วก็ตัวต่อไปนะครับ คราวนี้จะเป็นเมื่อกี้ 3 ตัวเนี่ย เป็นตัวธาตุแสงนะครับ ต่อไปเนี่ย มันจะเป็นตัวธาตุมืดนะ ตัวธาตุแสงจะมีอยู่แค่ 3 ตัวนะครับ ตัวธาตุมืดนะครับ ที่เราควรจะได้มาก็คือตัวนี้นะ
有料都市。
ซาตานนะครับ Infernal Demon Lord นะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวธาตุมืด TSS เหมือนกันนะครับ ก็คือเกมนี้ธาตุแสงธาตุมืดโหดหมดนะครับ ต่อมานะ ตัวที่ 5 นะครับ ก็คือตัวนี้เลยนะ
彼らに代償すべて払わせてもらおう。
เอเลนอร์ Pulpit of the Abyss นะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าโหดเช่นกันนะครับ แล้วก็ตัวที่ 6 นะครับ ก็คือตัวนี้ เป็นตัวธาตุมืดนะครับ
我が魅力に屈服せよ。
ก็คือแอนเดรียซาคุบัตปินเซตนะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวธาตุมืดอีกตัวหนึ่งที่โหดนะ เป็นตัว TSS หมดเลยนะ ส่วนตัวธาตุมืดอีกตัวหนึ่งนะที่
恥知らずな王
เป็นเฮล่าโซสกายโตโซไซนะ
今度こそ我が神の手から逃がさないぞ。
ตัวนี้รู้สึกว่าจะเป็นแค่ TS นะครับ ยังไม่ถึง SS ก็คือหลักๆแล้วเนี่ย ตัวธาตุแสง 3 ตัว ถ้าได้มาใน ID คือเจ๋งเลยนะครับ แล้วก็ตัวธาตุมืด นะ 3 ตัวอย่างที่บอกไปนะครับ ก็คือมี Demon Lord มีตัวนี้
いつか彼らに代償すべて払わせてもらおう。
ตัวเอเลนอร์นะครับ แล้วก็สุดท้ายเป็นซาคุบัตนะ
我が魅力に屈服せよ。
ซาคุบัต Princess นะครับ ก็ถือว่าโหดทันที นะครับ ถ้าไม่ได้เนี่ย ก็ ไม่แน่ใจว่าเกมนี้เวลารีเนี่ย ใช้วิธีล้าง cache ในเครื่องหรือเปล่านะ เพราะว่ามันไม่มีปุ่มรีนะครับแต่ว่าเท่าที่ผมเห็นเนี่ยเซิร์ฟมันเปิดมาเรื่อยๆเลยนะ ก็ลองขยับไปสุ่มเซิร์ฟอื่นดูเรื่อยๆก็ได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยรู้สึกมันจะมี 10 draw choice อยู่นะ ก็คือเรามาสุ่ม ทิ้งไว้นะครับ แล้วเลือกเอาว่าจะเอาอันไหนเนอะ โอ้โห ไม่มีตัวที่แบบอยากจะได้สักตัว แต่มี2ตัวที่เป็นตัวแนะนำของทีมงานเนอะตาแว่นนี่แล้วก็ตาลุงนะครับ ซึ่งมันจะแนะนำอยู่ตรงนี้ กดไปดูที่ record นะครับนี่ไง ตัวนี้ก็จะเป็นตัวแนะนำของที่ทีมงานเขาแนะนำว่าควรจะมีไว้สำหรับผู้เล่นที่แบบ เล่นเบื้องต้นอะไรอย่างนี้เนอะ ซิโรนี่นะครับ Saint Emperor Peace นะครับ แล้วก็ตัวตะแว่นนี่ก็ใช้ได้นะ
欠陥のある
ก็คือโฮเฮนฮามอัลเคมิสนะครับ
存在する必要は。
นะหรือว่าตัวเติมเงิน 39 บาทอย่าง Nightingale Angel of the White ก็ใช้ได้นะ เก่งเหมือนกันนะครับ โอเค ประมาณนี้ เดี๋ยวไปสุ่มอีกสักทีนึง ว่าแต่ สุ่มอยู่ไหน เจอแล้ว มันเล็กหายาก ตอนนี้ก็สุ่มเรามีเพชรอยู่ 3,000 นะ แต่ว่าใช้ 2,700 นะครับ อ่ะ ลุยไป ถ้าไม่ได้ต้องย้ายเซิร์ฟแล้วเนี่ย ขอตัวแสงมืด แสงมืด รู้สึกว่าสุ่มทุกครั้งเนี่ยจะได้ตัว 3 ดาวอยู่แล้วนะครับ เอ๋หายไปไหน <laughs> เอ้ยไม่มี หมายความว่าไง <laughs> เดี๋ยวปกติสุ่มแล้วมันต้องได้ดิ โอ้โห ดวง ไม่มีเลยนะ อ่ะ สุ่มไปเรื่อยๆก่อน ได้อีก2ที อะไรกัน โอ้โห ไม่ออกเลยนะครับ นี่แหละ ดวงจะให้ไปรีกาชาต่อไป ไม่รอดนะ อ่ะ ก็อย่างที่บอกนะครับ สุ่มหาตัวแสงมืดนะ 6 ตัวที่บอกนะครับ ก็จะเป็นตัว TSS นะ ก็จะเล่นได้สบายนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ขอลาไปเท่านี้ก่อนละกันนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ Subscribe ไว้นะ ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ